อ่ะสวัสดีครับตาจุง
สวัสดีครับ
I love you และคิดถึงมากเลย
เอาอีกแล้วบอลจบโทรมาอีกแล้ว
อ้าว
มีอะไรครับ
วันนี้ชนะ 5-2 ผมต้องโทรเพราะเราสัญญากันไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าบอลจบขอให้โทรมาได้เลยอยู่ในรายการนะครับอยู่ในรายการนะพ่อเจ
อ้าวเหรอครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
เรื่องของ เรื่องเนี่ยคือคิดถึงพ่อจุ้งนะฮะ
ครับครับ
ก็ไอ้ ที่ผ่านมาไม่ได้คุยกันเลยนะแต่คุยกับเจ
อุตแตะ
นะ อูแต่
อุตแตะ
คุยกับเจแล้วก็แสดงความเป็นห่วงครอบครัวด้วยโดยตลอดนั่นแหละนะพ่อจุ้งแต่ไม่ได้โทรไปถามถ่ายอะไรกันนะฮะ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้ดูเจกลับมาในรอบ9นัด
ก็ เขาก็มีความมุ่งมั่นนะเขาก็โทรมาขอกำลังใจจากพ่อจากแม่อยู่ตลอดเวลาว่าวันนี้เขาได้ลงตัวจริง
อืม
ก็ยังก็ทำผลงานได้ระดับหนึ่งตอนเปลี่ยนออกไปก็เสมอ 2-2 อยู่
อืม
แล้วฝนมันตกด้วยแล้วเราเพิ่งกลับมาเงี้ย
ครับ
ครับผม ครับ
สภาพร่างกายตอนนี้เกือบ100เลยยังหรือ100ละ
น่าจะโอเคนะเขาก็ไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วที่ได้คุยเขาก็ ประมาณนี้ครับ
อ่าฮะความฟิตอะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
พ่อเจคิดว่ามันต้องเติมกว่านี้ไหมมันหาย แมตช์ฟิตไปนานเลย
มันใช่ฟุตบอลมันต้องมีแมตช์ฟิตเพื่อแล้วก็ ลงเล่นอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็เจก็ออกไปริมเส้นเยอะ
อืม
ประมาณเนี้ย
อืม
ถ้าเข้ามาข้างในก็เห็นมีประโยชน์
อ่าฮะ
มากขึ้นครับครับผมครับผม
พ่อเจช่วงที่เจเจ็บอะผมได้คุยกับเจพอสมควรเลยนะ คือ
อ๋อครับ
เจมก็บอกว่าไอ้บางทีเนี่ยโอนิกิก็บอกว่าการที่ดูอยู่นอกสนามในช่วงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะมันทำให้เขาเห็นภาพรวมของเกมอ่ะคราวเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
พอเขาไม่ได้เล่นมา9นัดพอกลับไปเล่นเนี่ยพ่อเจคิดว่ามันจะง่ายมันดีขึ้นกว่าช่วงแรกๆตอนก่อนเจ็บไหม
ก็ทำให้เราแบบว่าได้ดูเหตุการณ์ในเพราะว่าที่เจไม่ได้ลงอ่ะทีมเขาไม่ได้ดีนะแพ้มา2นัดติดอ่ะเจอทีมท้ายตารางอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้ววันนี้เจได้ลงอ่ะมันถึงผลงานส่วนตัวถึงจะไม่โดดเด่นอะไรมากมายแต่ก็ยังพอรับได้ที่เปลี่ยนออกไปก็คือมันเหลืออีกประมาณ17นาทีถ้าผมดูนะ
อืม อ่า
เพราะว่าเขาต้องการชัยชนะแล้วอ่ะก็มันก็เป็น ที่สิ่งที่โค้ชก็ทำถูกต้องแล้วใส่ตัวเกมรุกเข้าไปครับ
ครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะของเจใช่ไหม
ก็โอเคครับถ้าเกิดแมตช์นี้ไปเจอทีมที่เจเคยเล่นแล้วแพ้มาหรือเสมอเนี่ยมันก็ จะลุ้นแชมป์มันก็เหนื่อยอ่ะเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวว่ามารินอสก็ชนะเนี่ย
ใช่ใช่พ่อเจพูดเหมือนที่เลยที่คอมเมนต์มาตอนนี้บอกว่าผมว่าเจจะเล่นยากหน่อยวันนี้เพราะทุกคนเคยซ้อมกับเจมาก่อนสำหรับทีมผม
ครับผมครับผม ใช่ ใช่พอเจเข้ามาในผมเห็นเลยอาราโนะ
อืม
เบอร์27ตามเจตลอดเลย
อ่าอ่า
คือ man marking เลยแล้วก็
อืม
พอฟูไกลงมาเนี่ยฟูไกก็ตามเจเหมือนเดิมที่ผมดูภาพรวมนะ
ครับ
เพราะมันทันกันไงครับผมครับผม
อืม คือประเดิมกลับมาก็เจอทีมเก่าเลย
ใช่ครับ ใช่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 ครับผม
อ่าฮะ อยากจากนี้ไปพ่อเจอยากเห็นอะไรจากเจบ้าง ในซีซั่นเนี้ย
ก็โค้ชเขาก็บอกว่าให้เจบางจังหวะก็ให้เล่นเป็นตัวตนเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเกรงใจเพื่อนที่เจเขาได้คุยที่เขาเคยออกเจเขาไปพูดกับในรายการแล้วผมก็ตามฟังอยู่อะ
อืม อืมอืมใช่ใช่เคยบอกผมเหมือนกันว่าโค้ชบอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองที่สุดอืม
นะ ใช่ที่เขาซื้อมาซื้อเจมาซื้อมาเพื่อให้เหมือนเจเล่นเป็นตัวตน
อืม
จะจ่ายบอลหรือจะเลี้ยงเลยวันนี้ เขาพยายามพลิกบอลเพื่อจะ turn แบงหน้าก็โดนเสียบโดนอะไรก็เห็นอยู่ครับผมแสดงว่าเขาอยาก มุ่งมั่นอยากจะเล่นเพื่อพาบอลไปข้างหน้าใช้ individual เป็นบางจังหวะครับผม
อืมจากนี้ไปเราคงเห็นเจเป็นเจคนเดิมเจมีความเป็นตัวของตัวเอง
ก็
แบบนั้นมากขึ้นนะ
ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะเพราะมันในเมื่อโค้ชเขาก็เริ่มเห็นแล้วว่าตอนที่เจไม่มีเจ
อืม ครับ
ทีมเขาแพ้มา2นัดติดอย่างเงี้ยเขา
อืม
เสียหายนะแพ้ทีมท้ายตารางเงี้ยเสีย
อ่า อืมอืม
มันเสียหายมากทีมเนี้ยเป็นแชมป์มันแพ้ทีมท้ายตารางเนี่ยเขาต้องเห็นแล้ว
อืม ครับ อ่าฮะ
ครับผม
ทีนี้นอกจากเรื่องเจขอข้ามไปหน่อยพ่อจุ้งในฐานะที่พ่อจุ้งก็ตามดูเจลีกตามดูซัปโปโรมาตลอด
ครับ
ในเดือนหน้าจะเป็นคิวที่สุภโชคน่าจะได้ลงเล่นละนะฮะในเลข2
ครับ
มีโอกาสขนาดไหนพ่อจุ้งดูตำแหน่งต่างๆของในซัปโปโรในความเห็นของพ่อจุ้ง
ครับ ผมว่าซัปโปโรตอนนี้มันขาดตัวริมเส้นทางซ้ายแต่ทางขวาน่าจะมีละทางขวาเขามีไอ้เบอร์ 9ไง
อืม
ผมว่าเช็คก็คงไปเติมเต็มอ่ะครับผม
ครับคือถ้าจะลง
เพราะเช็คก็มีความเร็ว
ต้องไปด้านซ้ายใช่ไหม
เพราะว่าผมก็ว่าอย่างนั้นนะหรือจะเป็นหน้าต่ำก็ได้ประมาณนั้นผม
อืม ครับ
อยู่ที่ มิชาครับมิชา
อืม
ลึกๆอ่ะพี่ทีเขาอยู่ในสนามตลอดอ่ะพี่ทีเขาอยู่ในสตาฟโค้ชตลอดว่าเขาวางแผนให้เล่นยังไงเขาก็ต้องใช้
อ่าฮะ
เขาก็ต้องใช้แล้วเช็คอ่ะถ้าอยากจะอยู่ต่อเช็คก็ต้องแสดงความสามารถเหมือนเจที่โดนยืมตัวต้องเล่นให้เขาไว้วางใจแล้วก็ให้ประทับใจเขาถึงเดี๋ยวไงเขาอาจจะถ้าซื้อเขาเดี๋ยวเขาก็จะประธานเขาจะคุยกับ ท่านพ่อเนวินเองครับ
อ่าด้วยสถานการณ์ของซัปโปโร พ่อจุ้งมองเหมือนผมไหมผมมองว่าที่เช็คน่าจะมีโอกาสมากขึ้นนะเพราะว่าทีมไม่ดีเลยอืม
ผมว่า เพราะว่าซัปโปโรเนี่ยมันตอนนี้มันสุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นอีกแล้วนะ
อืมอืม
เขาถึงได้เอาเช็คไปก็บอลวันนี้เล่นดีๆพอมาท้ายๆเกมออกมั่วเลยเบอร์
ใช่
7เตะโชงชางเห็นไหม
อืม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 
ออกทะเลเรื่องนั้นที่เสียประตู
เออเอออ่าฮะ
ก็เนี่ยแหละก็คือถามว่ามิชาเขาเก่งไหมเขาเก่งเขาก็เซตบอลสู้กับฟอนตาเล่ไหมแต่ว่าด้วยลูกทีมไอ้ลูกนั้นจะไปว่ามิชาไม่ได้ก็นักบอลมึงโฉงฉางเตะทิ้งมั่วอย่างนั้นนะเบอร์ 27อ่ะที่เสีย
เออ เออเอออ่าฮะ
ใช่ไหม ครับผมครับผม
ฮะ เราก็เอาใจช่วยนะอยากให้ เช็คหรือว่าเด็กไทยคนอื่นๆได้ออกไปเติบโตเดินตามรอยเจ
ใช่ใช่ ก็ ก็ผมก็พูดมาเสมอว่าอยากจะให้นักฟุตบอลไทยอ่ะไปแล้วเจบอกว่าคุณจะเก่งคุณต้องไปเพราะว่าใน
อืม
คุณอยู่ประเทศไทยคุณอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งแต่คุณไปคุณอาจจะเป็นเบอร์ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วดู
อือฮึ
first touch เขาแต่ละดอกเลยเขาเนียนกริบเลย
อา
ใช่ไหม
อา
แบบใช้บอลแรงบอลอะไรมาเขาจับมันแบบเนียนกริบอ่ะแล้วบอลเขาเร็วอ่ะบอลอย่างเงี้ยถึงจะไปสู้อุซเบย์ได้ถ้าเล่นเร็วกันอย่างเงี้ย
อืม คนถึงชอบไงว่าดูแล้วมันกว่าดูทีมชาติเล่น <chuckles> คือมันใกล้เคียงกันอะนะ
จะไปว่างั้นเลยก็
เออ
คือศักยภาพนักบอลเขาอะ
อืม
ตัวที่เขาเข้ามาเล่นเจลีกมันก็ระดับมันตัว top
ใช่
ของใช่มันเป็นตัวทีมชาติเก่ามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับอะฮะ
ครับผม
มาตรฐานมันสูงมากเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เจก็บอกว่าใครไม่ออกมาไม่รู้บอกว่า ฟุตบอลอ่ะในเจลีกมันเก่งแล้วมันเหมือนที่คนไทยอวยกันคนนู้นเก่งบอกมาถ้าคุณอยากเก่งคุณมาเล่นเจลีกผ่านคุณไปไหนก็เล่นได้หมดพออุ้มเห็นไหมอุ้มเล่นเจลีกพอกลับไปเล่นอุซเบย์
อืม อืม อืม
อุ้มเป็นคนเดียวที่เอาชนะโดนลุมอุซเบย์แย่งบอลไม่ได้ first touch ดีมาก
ใช่ ใช่
เรามองเราไม่ต้องเรา แต่พูดตรงๆไม่ต้องมาอวยกัน
อืมอืม
ใช่ป่ะอุ้มเห็นว่าผ่าน
อืม อา
เล่นเจลีกแล้วเนียนกริบ
อืมครับต่อไปถ้าสมมุติว่าเราไปกันหลายๆคนหน่อยเนาะมันก็จะกลับมาแล้วก็จะยกระดับทีมชาติเราด้วย
ครับผม มันแน่นอนเพราะว่าเราก็ได้ไปซึมซับบอลเจลีกเขาเล่นกันเร็วแล้วก็ความคิดแต่ถ้าคุณช้าคุณมาจับบอลมาคิดหนึ่งคุณไม่ได้ละบอลเจลีกเขา
อืม
เราก็เห็นมันอ่ะ
เออพ่อจุ้งอยาก
ใช่ไหมสิบ
พ่อจุ้งอยากเห็นใครไปอีกเนี่ย
ก็ใครก็ได้ที่ว่ามีความสามารถแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอเย่นเขาติดต่อมาก็ถึงไปอาจจะได้อยู่นี่กิน 200,000 แสนกว่าไปอยู่นู่นกิน
อืม
60,000 70,000 ผมว่าต้องไปครับ
อืม
นักฟุตบอลเจลีกที่ผมดูรู้ๆที่ไปยุโรปไม่แพงนะ20 ล้าน30 ล้านที่เป็นเงินไทยอย่างเงี้ย
ครับ แต่ว่าไปเพื่อสร้างโอกาสไปเพื่อพัฒนา
ใช่ ยังเบอร์อะไรอ่ะที่เคยเล่นเบอร์41ที่เคยเล่นกับเจที่ซัปโปโรอ่ะ
อืมอืม
เป็นเด็กฟอนตาเล่อ่ะ
อา
โคบายชิหรือสักอย่างนี่แหละ
อืม
เห็นไหมเขาไปอยู่ที่เบลเยียมเขาได้ข่าวว่าจะกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นมาซ้อมอยู่ฟอนตาเล่
เออ
เจบอกคนนี้เด็กแม่งเก่งมากเลยครับผม
เหรอ คุณทิวาพลเขาบอกว่าเช็คพอมาเห็นก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าต้องปรับตัวแล้วครับนี่ไงเห็นไหม นี่คือการเปิดโลกเลยอืม
คืออย่างเงี้ยเจเขาไปเปิดตลาดมาแล้วแล้วก็คล้ายๆเป็นคนแรกที่ไปเปิดตลาดของเจลีกเป็นทางการเนี่ยแล้วเช็คเนี่ยก็อยู่ประเทศไทยเช็คก็เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยแล้วพิธีก็รู้แนวทางของมิชาแล้วเขาอยู่มิชามา
ครับ อืม
4-5 ปีอย่างเงี้ย
อืม
เช็คผมว่าปรับตัวง่ายกับเจ อยู่ที่น้องอยู่ที่น้องว่าจะเค้นความสามารถตัวเองออกมาได้มากน้อยแค่ไหน
อืม อืมอืม
ผมว่าใจช่วยอยู่แล้วครับ
ครับ อืมตอนเจไปนี่โดดเดี่ยวเดียวดายเลยนะไปเริ่มต้น
ครับผม โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็ไม่มีต้นแบบ
ทำเป้าเองเลย
ใช่มันไม่มีต้นแบบไม่มีอะไรเหมือนกับเจก็ไปแบบทีแรกก็ตีแท็กซี่ตัวเปล่าตลอดวิ่งไม่เจอบอลเลยต้องเล่นให้เขายอมรับอ่ะ
อืม อืมอืมอืมอ่ะ
ครับผมเช็คมีโอกาสมากกับเจอยู่ที่ตัวเช็คอะ ว่าจะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองเหมือนที่อยู่ประเทศไทยได้ไหม
โอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกถ้าได้ต่อได้เขาซื้อยาวอีกไม่นานก็ค่าตัวพุ่งปู๊ดเลยนะพ่อจุงนะ
ก็มันแน่นอนอยู่มันแน่นอนอยู่ไปมันเหมือนอัพราคาไป
อืม
นักเตะเล่นเจลีกได้อะไรได้พอมาประเทศไทยอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็ทีมไหนก็ แน่นอนอยู่แล้ว
อ่านะฮะ
อยากได้
อ่ะโอเคประมาณนี้พ่อจุงแล้วพ่อจุงสบายดีนะ
ได้ครับได้ครับแล้วได้ข่าวว่า โควิดติด19อ่ะ หายยัง
ติด19หมายถึงว่า
ติดโควิดป่ะเนี่ย
ผมติด ติดสิเออ
เหรอ หายแล้วอ่ะหายยัง
หายละหายละหายละอ่าฮะ
เห็นไม่พี่ฝากโอเซลด้วยนะ
อ่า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 ได้ยินดีอ่าฮะ
ลงสีเขาพี่เจเขาบอกเขาไปเซ็นสัญญามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเด็กไป
อ่าอ่าใช่ วันก่อนพี่เตียงมาเลยไม่ได้ดูแลกันเลยไม่ได้ดูแลกันเลย
เอาเด็กไปอุ่นเครื่องมั่ง
เออเออเออใช่ยินดีมาเลยยินดีมาเลย
ได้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 ครับครับ
พี่จุงฝากความคิดถึงคุณแม่ด้วยนะ
ครับ ครับสวัสดีครับผอ.
สวัสดีพี่จุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ